Asia Plus สรุปหุ้นเด่นวันนี้ สัปดาห์นี้อยู่ในช่วงรายงานงบ
สาม คิว หกแปด
ซึ่งหุ้นสหรัฐรายงานมาแล้ว หนึ่ง ใน สาม กำไรดีกว่าคาด สิบสามเปอร์เซ็นต์และหุ้นส่วนใหญ่กำไรดีกว่าคาดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ราคาจะขยับขึ้น ส่วนไทยเริ่มเห็นสัญญาณกำไรดีกว่าคาดราว สิบเปอร์เซ็นต์ภาพรวมเริ่มเห็นการขายทำกำไรหุ้น ดี อาร์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา หนึ่ง ใน สาม ปรับตัวลง สัปดาห์นี้กังวล government shutdown นานสุดในประวัติศาสตร์ ศาลฎีกาไต่สวนทรัมป์ประเด็น tariff แนะหุ้นสะสม หุ้น value คือ CPF BLA OR โอสถสภา บ้านปู ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ SYNAPSE Market Insight by Asia Plus วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โดยนักวิเคราะห์คุณภราดร เตียรณประโมท คุณภวัฒน์พัทราพงศ์ คุณสิริลักษณ์พันวงศ์ และคุณธนกฤษสัจจมงคล บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ผม พอสเตอร์ลิง จี บี พี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ